ความฝันดูสมจริงมากเลย เคยเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเหรอ นั่นคืออดีตชาติของฉันจริงๆเหรอ ฉันไม่รู้ว่าจะรับมือกับเรื่องพวกนี้ยังไงดี แต่ฉันรู้แล้วว่าจะออกจากที่นี่ได้ยังไง ออกไปก่อนก็คิดแล้วกัน ใช้มือถือถ่ายเบาะแสบนเวทีนะครับ โอ้ ในที่สุดแล้วก็กลับมาเป็น ตัวละครที่เรารักนะผม ยอดเลย อันนี้ นี่ไง ทางออกจากที่นี่นะครับ ออกกันดีกว่าพวกเรา เอ๊ะ ออกทางไหนเนี่ย เอ้ย
是新娘，快来，快来！
อ๋อ เจ้าสาวกระดาษ มานี่สิ
你又想说什么？
คุณอยากจะพูดอะไรอีกล่ะ
杀金刚，杀金刚了，
นักรบอาฆาต เหมือนฉันจะเห็นนักรบอาฆาต
放出来了！
เธอปล่อยมันออกมาเหรอ ถ้าใช่ แล้วยังไง บาปไปแล้วเหรอถ้าวิญญาณทั้งหมดของมันถูกปลดปล่อย
切。
ทุกชีวิตย่อมเดือดร้อนพันปีอะไรกัน
骗子！
โกหกทั้งเพฉันไม่เชื่อเรื่องที่คุณแต่งขึ้นมาอีกแล้วเด็กอย่าง
我可不会再相信你。
伟大的大无限，
เธอจะไปรู้อะไรฉันคือหมอผีที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
不能乱说。
จะพูดสีสัวได้ยังไง ปีนั้นหากไม่ได้สังเวยฝาแฝดชะตาหยินคู่หนึ่งแก่องค์โพธิสัตว์จนระงับโทสะของท่านสำเร็จ หมู่บ้านนี้คงประสบเคราะห์ไปนานแล้ว และฉันยังเคยทำนายเรื่องการกลับชาติมาเกิดของเธอด้วย แล้วเธอก็กลับมาตามโชคชะตาจริงๆ
错的，
ฉันคือดวงตา คือปากขององค์โพธิสัตว์ฉันพูดไว้ไม่ผิดหรอก
杨氏侍奉他了。
ไม่มีทางผิดแน่นอน ฉันยังอยู่รับใช้องค์โพธิสัตว์บนโลกมนุษย์ต่อไปได้ น่าเศร้าจริงๆ สุดท้ายหมอผีจอมปลอมอย่างคุณ
不会再有你们这些牛鬼蛇藏身之地。
ก็เป็นแค่คนบ้า สมน้ำหน้าแล้ว ทางออกของหมู่บ้านถูกเฝ้าไว้หมดแล้วเธอหนีไม่รอดหรอก
平息藏的愤怒，证明是对的。
เธอคือเจ้าสาวกระดาษ เธอต้องไปเข้าวิธีแต่งงาน เพื่อจะระงับโทสะขององค์โพธิสัตว์และพิสูจน์ว่าฉันพูดถูก ฉันจะไปหาหอคอยหกกรให้เจอ แล้วหาทางออกให้ได้ อะไรนะหอคอยหกกรเหรอ
六藏灵，你怎么会？
เธอรู้ได้ยังไง
不不不，
ฮึ
经过灵场
ต่อให้เธอบังเอิญได้ยินเรื่องราวหอคอยนั่น
也找不到位置啊。
เธอก็หามันไม่เจอหรอก ก็อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่สังเวยเจ้าสาวกระดาษไม่ใช่เหรอ
我还知道经书藏在那里。
และฉันก็ยังรู้ที่ซ่อนคัมภีร์ด้วยนะ เป็นไปไม่ได้เธอรู้ที่ตั้งของหอคอยได้ยังไง
知道灵塔的。
นั่นเป็นความลับที่มีคนรู้ไม่กี่คน
别再说，
ก็คิดวิเคราะห์เอาสิพวกคุณเขียนเบาะแสมากมายไว้ในตำรา
你当我会像老神棍一样的文化呀？
คิดว่าฉันจะไร้วัฒนธรรมเหมือนหมอผีหลังเขาอย่างคุณอย่างนั้นเหรอ แต่มันเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น ฉันแค่ลองหยั่งเชิงดู คุณก็ยอมรับออกมาหมดเลย หมอผีอย่างพวกคุณที่เคยแต่หลอกชาวบ้านคงไม่เคยถูกคนอื่นหลอกสินะ เธอนี่เธอเธอกล้าดูถูกหมอผีอย่างนั้นเหรอรอให้ฉันบำเพ็ญเสร็จก่อน
大无言结束，将切
ฉันจะเผาเธอเองกับมือเลย ที่คุณนั่งอยู่ที่นี่มานานขนาดนี้ เป็นเพราะว่าคุณเดินไม่ได้สินะ เพราะไร้ค่า หมู่บ้านเลยเปลี่ยนหมอผีใหม่ แล้วทิ้งให้คุณรอความตายอยู่ที่นี่เนี่ยเธอ เธอเอ้ยเอ้ยโอเค เราไปหาทางออกกันดีกว่าปึ๊บ เหมือนเดิม อ่า เอาละครับ บทที่ห้า จังหลิน ไปเร็ว โอ้ย ออกมาได้สักที ข้างนอกไม่มีคนเฝ้าจริงๆด้วย คงเป็นเพราะมีคนเตรียมวิธีเซ่นไหว้ไม่พอ เลยเฝ้าเฉพาะทางออกหลักๆ อ่า อย่างนี้ก็เสร็จเราสิครับ ตอนเด็กๆ ฉันก็เห็นต้นไม้ใหญ่ที่มีรูปปั้นโพธิสัตว์หกแขน น่าจะพอหาทางไปได้นะ โอเค ไป นี่ไง ที่เดิมเลยที่เราเริ่มเจอแล้วแต่ฉันเดาไม่ผิดที่นี่น่าจะมีทางเข้าลับอยู่นะนี่ไงไปวังใต้ดินที่อยู่ลึกลงไปหลายชั้นอย่างที่คิดไว้เลยลึกลงไปชั้นเรียกโรงละครผีลงไปหลายชั้นอีกหน่อยก็เรียกหอคอยชาวบ้านที่นี่แต่งเรื่องกับตาลปัตรเก่งจริงๆในเมื่อไม่มีทางออกอื่นก็ลองลงไปดูแล้วกันยังไงก็มีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการที่นี่อยู่แล้วไป ลุย โอ้โห ได้เวลาตื่นเต้นกันแล้วนะครับทุกคน เรียบร้อยได้แล้ว นี่มีของเล่นอยู่ แม่โผล่มาไม่ตกใจเพราะว่าเราชินแล้วใช่ไหมครับ <laughs> อันนี้โอ้โหมีนี้อีกแล้วอ่ะ หรือว่าเราต้องเรียงตามนี้หรือเปล่า เนี่ย ปึ๊บ นี่ เสร็จแล้วโอ้โหได้ห้องใต้ดินแล้วครับไป เอ้ากลับมาที่เดิม เหมิงเหยียงไปเที่ยวเล่นที่ไหนมา ถึงกลับบ้านค่ำขนาดนี้เอ้าแม่อ๋อย้อนอดีตเนี่ยฮะเออใช่แล้วที่นี่คือบ้านของฉัน หนูเล่นจับผีเสื้อกับพี่โมฉีอยู่ที่หน้าหมู่บ้านอ๋อ แม่คิดถึงชื่อนี้เหลือเกินและแม่ก็บอกว่า
快睡觉去吧。
อีกหน่อยโตขึ้นเป็นเจ้าสาวกระดาษต้องหัดทำตัวเรียบร้อยแต่ไปเที่ยววิ่งเล่นเหมือนเด็กบ้านป่าไม่ได้อีกแล้วรีบไปนอนเถอะค่ะคุณแม่ชีวิตพี่อุ้ยเอา เอาแล้ว ได้เวลารู้ระทึก เปิด พึบ ไหนดูซิว่าตัวเองโตหรือยังฉันอยากโตไวๆจะได้เป็นเจ้าสาวกระดาษเร็วๆอ้าวโอ้โหสมัครใจเองเลยเหรอ เอ๊ะพี่สาวคนนี้ใคร แม่แม่มีผีอยู่ในกระจกเป็นเด็กไปเล็กอย่าพูดเรื่องเหลวไหลองค์บริษัทคอยคุ้มครองเราอยู่ภูตผีปีศาจร้ายไม่กล้ามาหมู่บ้านจางหลินหรอกหมู่บ้านจางหลินปีศาจร้ายฉันลืมเรื่องสำคัญอะไรไปหรือเปล่าปวดหัวจังเลยนี่คือรูปความฝันของฉันที่วาดออกมาเป็นตอนที่ฉันกลายเป็นเจ้าสาวกระดาษในอนาคตอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆจังเอ้า แม่ชัดเลย ว่าเหมิงเหยียนนั้นสมัครใจเป็นเอง แบบว่าด้วยความที่เป็นเด็กนะครับก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าสาวกระดาษเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับเพราะว่าเด็กๆก็อยากจะเป็นเจ้าสาวนะครับก็เลยเข้าใจคิดว่าคงจะดี แต่เมื่อเธอโตขึ้นเธอก็จะรู้เองมีสมุดอยู่ตรงนี้ครับนี่ไงน่าจะครบปะไม่ไม่มีตรงนี้ เรียบร้อยโอ้โหได้สักที แม่สลับอยู่กันตั้งนาน หยกไว้ทำอะไรอะหยกที่แกะสลักเป็นรูปผีเสื้อคู่นี่แน่เลย ใช่ นี่เรื่องทำลายข้าวของนี่ขอให้บอกพวกนี้เป็นภาพลวงตาสินะน่าจะเลิกเห็นภาพลวงตาได้แล้วสิ ทำไมฉันยังอยู่ที่นี่อีก เพราะเธอเฝ้ารอที่จะกลายเป็นเจ้าสาวกระดาษมาตั้งแต่เด็กจึงกลับมาที่บ้านไงเลย ทุกอย่างคือภาพลวงตาเธอใช้เสียงแม่มาหลอกฉันได้แล้ว เธอจำไม่ได้เหรอ เธอชอบฟังฉันเล่าเรื่องโพธิสัตว์มาตั้งแต่เด็ก เธอเลยไม่อยากไปจากที่นี่ พอได้แล้ว เลิกพูดจาโกหกฉันสักที ไม่ได้โกหก นี่คือเสียงในหัวใจของเธอต่างหาก เธอคงสงสัยสินะว่าทำไมตอนนั้นพ่อแม่ยอมให้เธอเป็นเจ้าสาวกระดาษกลับชาติมาเกิดใหม่เป็นเธอ พวกเขาสมัครใจเอง เธอก็รู้ดี หุบปาก มีทางไหนที่จะมองทะลุภาพลวงตาได้บ้าง ลองใช้มือถือมา ภาพที่เห็นในมือถือไม่เหมือนกันเลย หมายความว่าบ้านเก่าที่เรามองเห็นคือภาพลวงตาโคตรเยอะเลย โอ้โห นี่ก็มีเหรอ โอ้ห้องนี้ โอ้มีหนังสืออีก ช่างเซียวผู้ชำนาญเรื่องฮวงจุ้ยคือผู้สร้างหอคอยของโพธิสัตว์และกลไกประหลาดมากมายในวัง เขาชอบดื่มเหล้าจนเสียงานเสียการบ่อยๆ ต่อมาเสียชีวิตเพราะดื่มเหล้ามากเกินไป แต่ว่าเขาเป็นผู้สร้างหอคอยขึ้นมา จึงได้ตั้งรูปปั้นของเขาไว้บนชั้นสามของหอคอย หมอผีรุ่นแรกได้รับพระคัมภีร์สั่นกระดิ่งจังหลิน และพาความรุ่งเรืองมาสู่หมู่บ้าน จึงตั้งรูปปั้นของเขาไว้บนชั้นสองของหอคอย นับจากนี้ไปชั้นสองของหอคอยจะกลายเป็นสถานที่ที่มีหมอผีบำเพ็ญและทำนาย เปิด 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 นี่ได้แล้ว อะไรอะ เหรียญฮวงจุ้ย มาที่หีบ เป็นแดง เขียว เหลือง น้ำเงิน ม่วง อุ้ยเรียบร้อยได้แล้ว อัญมณีหกก้อน น้ำเต้า เหรียญ ครบแล้วเนี่ย เอามาใส่อะไรอะ <laughs> หยิบมาแต่ไม่รู้ว่าใส่อะไร หยิบมาก่อน สี่เหลี่ยม แล้วก็ที่มันเป็นดวงตา แล้วก็ที่เป็นสี่แฉก ไอ้สี่เหลี่ยม แล้วก็ปีสี่เหลี่ยม แล้วก็มีจานรอง เรียบร้อย เย้ ได้แล้ว อันไหนวะน่ะ ตรงไหนนะ โอ้โห มีทางอะไรเนี่ย มีทางลงไปอีกเหรอ นี่ก็เป็นภาพลวงตาอีกแล้ว ดูเหมือนจะเป็นภูเขาหลังหมู่บ้านสินะ นั่นคือศาลเจ้าองค์โพธิสัตว์ตอนเด็กๆ เธอมักมากราบไหว้ที่นี่บ่อยๆ ฉันจำเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลย สาวน้อยที่คอยป่วนเปลี่ยนอยู่ใกล้ๆ องค์โพธิสัตว์ ในตอนนั้นคือเธอตอนเด็กๆไงเหรอ จะใช่ฉันหรือเปล่า
但肯定不是你，
ฉันไม่รู้หรอกแต่ต้องไม่ใช่คุณแน่
你是个截瘫老头，根本跑不动。
คุณเป็นอัมพาตส่วนล่าง เดินไม่ได้แน่ๆ เออเออ ถ้าเสียงพวกนี้คือภาพลวงตาที่เกิดขึ้นจากจิตใจของฉันจริงๆ งั้นฉันก็ต้องกำลังเถียงกับตัวเองอยู่สินะ โอ้โห ใช่ด้วยครับ นี่คือภาพลวงตา โอเค โอ้ย พอจะได้ อัญมณีหกก้อน สีเหลือง ได้มาแล้ว โอ้โห แบบนี้เราก็ไม่ใส่อันนี้ได้เลยสิ ใช่ไหม ของโพธิสัตว์ นี่ไง โอ้โห ขาดอีก โอ้ยสี่อัน อ่ะ น้ำเต้ามาให้ เรียบร้อย ได้เข็มทิศมาแล้ว สี่ ห้า หก อ่าได้กระดิ่ง ได้กระดิ่งมาแล้ว กระดิ่งหิน อ่าอันนี้กระดิ่งของแท้แน่นอน ชัวร์ เอาไปให้ใครอะ ให้ แม่ชีหรือเปล่า นี่ไง แล้วไงต่อ อ๋อ ประตูเปิดแล้ว ขอบคุณครับแต่ลงตาครั้งนี้คือห้องใต้ดินบ้านเก่างั้นเหรอ ใครจะไปคิดว่าในห้องใต้ดินของบ้านฉันจะสะกดวิญญาณเอาไว้ ลูกสาวของฉันคือว่าที่เจ้าสาวกระดาษจะไปคบคนแบบนี้ได้ยังไง ฉันไม่รู้ว่าสิ่งที่ฉันเห็นในความฝันจะใช่เรื่องจริงในอดีตชาติหรือเปล่า ฉันทั้งรู้สึกคุ้นเคยและไม่คุ้นเคยกับเขา ใช่ นี่เป็นบุพเพในอดีตชาติของเธอ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับเธอในปัจจุบัน เธอไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเขาทั้งนั้น เรื่องนั้นมันซับซ้อนเหลือเกิน ฉันยังคิดไม่ตกเลย ไม่ต้องคิดหรอก เธอคือเจ้าสาวกระดาษที่มีหน้าที่ของตนเอง แต่ไม่ว่ายังไง ฉันก็จะไปช่วยวิญญาณของเขาให้ได้ ช่างดื้อดึงซะจริง เธอเพิ่งเขียนเลิกสนใจครับผม แล้วก็ไปหนี เอาแล้วนี้ โอ้โห มา เอ้า โอ้โห หลอกซับหลอกซ้อนซะด้วย โอ้โห ภาพลวงตา นี่น่าจะเป็นโลงศพหรือเปล่า เอาละเทียนมิมี อุ้ย อะไร นี่คือถูเล่าซือเหรอ คงถูกกักขังอยู่ที่นี่เพื่อสะกดนักรบอาฆาตสินะ นี่คงไม่ใช่จุดจบที่คุณคาดคิดไว้สินะ อะไรอะอันนี้ เด็กหญิง เด็กหญิงก็เป็นปีศาจร้ายเช่นกัน อย่าลืมเซ่นไหว้ด้วยแหละ อย่าลืมว่าห้ามเผาเสื้อผ้าก่อนตายของเด็กหญิง เพื่อไม่ให้พวกเขาหลุดพ้นจากพันธนาการ เอ้า ก็ต้องเผาสิ อย่าให้เขาไปเกิดอะ เอาได้ตะเกียงมาแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไร หรือว่าไว้ใส่ไฟหรือเปล่า อันนี้ ก็อันนี้ โอเค วัตถุหิน โอเค ขอบคุณมาก จากนั้นเราก็มาใส่นี้ โอ้เริ่มเกม ทอง อ่า ดับไฟ ดับทอง ดับน้ำ ดับไฟ ดับทอง ดับน้ำ ดับไฟ เรียบร้อย โอ้โห ในที่สุดก็ได้ ต้องมาท่องนะ โอ้โห อะไรวะเนี่ยห้อง รูปชาวบ้านจังหลิน โอ้มองไม่เห็นเลยใครเป็นใครเนี่ย โอ้โห มีต้องหากระดิ่งอีกแล้ว นี่คือรูปวาดพระสังซ้ำจังเหรออ่ะฮะ สลับ สลับอีกแล้ว เออ ยิ้มเลยเรา มีกล่องด้วย เสื้อผ้าเด็ก เราไม่มีไฟอ่ะ เออ โอ้โห แม่ พอจะได้ มาสมุดนะครับ สมุดของใครบันทึกหมู่บ้านจางหลินพระสังซ้ำจังไหนขออ่านหน่อยสิ ระหว่างเดินทางกลับชมพูทวีปพระสังซ้ำจังเดินทางผ่านหมู่บ้านเขาแห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้มีดอกไม้ประหลาดที่ปล่อยไอพิษจนทำให้ชาวบ้านพากันล้มป่วยและเห็นภาพหลอนได้ง่าย ผู้คนจึงเรียกที่นี่ว่าหมู่บ้านจางหลิน ปีนี้ไอพิษเข้มข้นขึ้น พระสังซ้ำจังจึงหยุดอยู่ที่นี่เพื่อจ่ายยารักษาโรคและเผยแพร่ธรรมเพื่อช่วยให้ชาวบ้านผ่านพ้นภัยไปได้อ่ามันอ๋อแสดงว่าที่แท้มันคือเป็นแบบที่แท้มันก็เป็นแบบว่าพิษของดอกไม้นี่เองที่ทำให้ชาวบ้านเกิดกับอาการหลอนนะนี่ไงนี่คือแบบว่าประเด็นสำคัญของเกมนี้เลยนะคือเกิดจากอาการหลอนจากดอกไม้นะทำให้เกิดเห็นภาพหลอนไปเรื่อยนะครับเราก็โดนแล้วนะครับผมมันก็เป็นแบบนี้แหละภาพลวงตาอะไรไม่รู้มัวตัวไปหมดเนี่ยงงไปหมดเลยโอ้โหพัซเซิล puzzle มาเต็ม สุดยอด พอพักที่หมู่บ้านนี้นานวันเข้าเวลาอ่านตำราจะเสี่ยงเกิดจิตมารโชคดีที่สั่นกระดิ่งสวดมนต์เพื่อเรียกสติจนไม่เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นในบรรดาตำราเก้าเล่มมีแค่สามเล่มเท่านั้นที่เป็นคัมภีร์จริงๆส่วนอีกหกเล่มไม่ใช่คัมภีร์ธรรมะสงสัยว่าจะเป็นตำราลัทธิอื่นในชมพูทวีปที่ล่มสลายไปแล้วเป็นตำรามืดที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกใบนี้ราชสำนักมีคำสั่งให้พระสังสำจังเร่งกลับเมืองหลวงเวลานี้ชาวบ้านไม่เป็นอะไรมากแล้วจึงได้เดินทางจากไปตำรามืดไม่ควรเก็บไว้จึงวานให้ผู้ใหญ่บ้านเผาทิ้งทั้งยังฝังกระดิ่งวิเศษไว้ที่หมู่บ้านเพื่อกำจัดไออัปมงคลชาวบ้านจึงเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเป็นจังหลิงเพื่อระลึกเหตุการณ์นี้โอ้โห นี่คือบทสรุปของที่นี่เลยของตอนนี้เลยอะไรครับนี่ครับนี่คือกระดิ่งของพระสังสำจังเนี่ยไหนลองนั่งสมาธิสั่นกระดิ่งดูซิว่าจะได้รับพลังวิเศษอะไรบ้างไหม มา สมองว่างเปล่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่รู้ว่าจะใช่กระดิ่งที่ทำลายภาพลวงตาหรือเปล่า นี่ ใส่กระดิ่งไปจะได้หายลวงตาสักที นี่นะ เจ้ากระดิ่งนี่พอมีประโยชน์อยู่บ้างแฮะอ่านี่สิของมีประโยชน์ในที่สุดเราก็เจอเอาไป เอ้า เราได้เฉย <laughs> อย่างนี้เราก็ไป
听妈妈
ฝังแม่นะเลิกต่อต้านและยอมรับโชคชะตาซะพ่อก็คิดอย่างนี้เหมือนกันพวกเราถึงยอมให้ลูกกลับมาที่นี่ไงฉันรู้มาว่าที่พ่อแม่ย้ายบ้านก็เพื่อช่วยฉันดังนั้นหลายปีมานี้พวกเราจึงไม่เคยคุยเรื่องบ้านเก่ากับฉันเลยความจริงแล้วฉันแอบกลับไปที่หมู่บ้านเองด้วยซ้ำใช่เรากลับมาเอง
先说一点吧。爸爸也是这样想，我们才让你回到这里来。
จงหายไปซะภาพลวงตา แปะตาลายเหลือเกินอ่ะเข้าไป
你为什么
ทำไมเธอถึงกลับมาที่นี่เธอไม่ได้สนใจคนแปลกหน้าในอดีตชาติของเธอด้วยซ้ำดูสิเธอทุบหยกที่เขามอบให้แตกถึงสองครั้งเลยนะ
玉石只是一个人当时在场，
หยกก็เป็นแค่สิ่งของถ้าตอนนั้นเขาอยู่ด้วยเขาต้องยอมรับให้ฉันใช้หยกเพื่อช่วยเหลือตัวเองแน่เลิกปั่นหัวฉันได้แล้วฉันเข้าใจแล้วเสียงพวกนี้ไม่ได้สะท้อนจิตใจของฉันเสียทั้งหมดแต่ยังมีมนต์ดำที่ส่งผลต่อจิตใจของฉันอยู่ด้วยสินะอืม
我用玉石来自救吧。
อย่างน้อยก็ยังดี ที่ภาพมันไม่มึนหัวแล้ว มาเผา เรียบร้อยได้อะไร
都是些可怜的孩子，现在你们自由了。
เด็กน้อยที่น่าสงสารตอนนี้พวกเธอเป็นอิสระแล้วขอให้ไปสู่สุคตินะสองคนฮ่าอันนี้แล้วคืออะไรอะกำไลขนาดเล็ก อ่าเก็บมาละ เก็บทุกอย่าง ครบยังอ่ะเออ เป็นไง ไม่ใช่อะเล็กโอ้โห เล็กสามชิ้นกลับมาตรงนี้ มา อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคืออะไรอ่ะ อ๋อมันคือเทียนใช่ไหม คือเทียน มาเจอกันหน่อย พ่อหนุ่ม นี่ เป็นไงดิ้นเลยสิท่า
主的。
ชาติก่อนคุณฆ่าคนคนนั้นสุดท้ายคุณตายไปคุณก็ถูกกักขังอยู่ที่นี่เพื่อสะกดเขากรรมตามสนองแท้ๆแต่ตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้วอ่าโอเค อันนี้อันนี้ เรียบร้อยเรียงถูกต้องและสีขาวล่ะนี่ไงใช่ไหมเทียนขาว อันที่หนึ่งอันที่สอง แล้วก็มาแถวล่างสุดอันที่สามอันที่สี่ โอเค อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามอันที่สี่ นี่โอเคแล้วมา เสร็จวิธีอ๋อแล้วก็วางหยก เรียบร้อยเอ้ยฉันไม่รู้จะพูดยังไงดีฉันไม่เคยมีความรักมาก่อนจู่ๆก็มีคนรักในอดีตชาติถ้าฉันกับชาติมาเกิดจริง
记得还算是
ตัวจริงที่จำอะไรไม่ได้เลย
多年的。
ยังนับเป็นจูเสี่ยวหลงอยู่ไหมเป็นคำถามเชิงปรัชญาที่ ยากซะจริง
在吧？
ถูกกักขังอยู่ที่นี่มาเป็นร้อยปี
算了算了，你快走吧，
คงลำบากมากสินะ
转世投胎去。
ช่างเถอะคุณรีบไปเกิดใหม่เถอะ
我们这辈子来不及了，
ชาตินี้พวกเราคงไม่มีวาสนาต่อกันแต่ชาติหน้าอาจมีโอกาสก็ได้นะ
也许灵魂投了胎，魂却心甘为良一直在怀，
แต่ในเรื่องโปเยโปโลเย ก็มีเรื่องแบบนี้
最后魂回到了身，立即就是个适龄青年。
นี่นาที่วิญญาณส่วนหนึ่งไปเกิดใหม่ส่วนวิญญาณหลักก็ยังมีห่วงที่เล่ร่อนอยู่สุดท้ายวิญญาณหลักก็กลับเข้าร่างตอนโตพอดีแต่เรื่องนี้มันพิสดารเกินไปเวลานานหลายปีขนาดนั้นไม่ใช่เขาต้องใช้ชีวิตเป็นผักหรือช่วยตัวเองไม่ได้เปรียไม่ได้หรอกเหรอ
了吧？这么多年来，这人的身体难道一直办法是吧？我在说什么呀？
โถ่เอ้ย ฉันพูดอะไรออกไปเนี่ยเพ้อเจ้อจริงๆเอาละลาก่อนนะ
呃，好了，呃，再见，再见，再见，
ไปสู่ไปสู่สุคติเถอะ
放心走吧。
ฉันหนีออกไปให้ได้ก่อนออกไปเธอเพิ่งเหยียนเก็บหยกผีเสื้อใส่กระเป๋าไปด้วยอ้าวโหเก็บไปทำไมไว้นี่แหละ ของโบราณโอเคได้ละอาวุธทุบหัวไว้ทำอะไรเนี่ยพร้อมทุบแล้วเออ ปะ โอ้โหติดอยู่ตั้งนานแม่โอเคมาใส่ เหลืออีกอันดิอีกสองอัน โอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยเยอะจังจังเยอะจัดจัดเออนี่ไง อันนี้ เย้ ได้แล้วมาครับมา มาครับมา อ่า พ่อหนุ่ม เอ่อพี่ขอโทษนะ คือมันจำเป็นนะ โอ้ขอโทษจริงๆ โอ้ อ่า อ่าเด็กสองคนนี้นี่คือเด็กหญิงกระดาษพวกเธอเป็นอิสระแล้วไม่ต้องถูกใช้ประโยชน์อีกต่อไปแล้วไปเกิดใหม่เถอะ
必要再被利用，还是投胎去吧。
อ่าเอ้าไม่ไปล่ะ
啊，男孩子不要太小气了。
ฉันแค่ทุบกระปุกเงินของเธอเองเป็นเด็กผู้ชายอย่างนี้ขี้เหนียวชักมัดช่วยหายวับไปพร้อมกับเด็กผู้หญิงตอนฉันกระพริบตาไปเลยเพียกเอ้าไม่ไปเหรอ
平时那样，在我眨眨眼的时候，与朋友一起然消失吧。
โอ้เสียงเพลงเด็ก โอ้โหจะร้องทำไม เอ้าเอ้ยจะบีบให้กุลสตรีอย่างฉันต้องใช้กำลังให้ได้เลยใช่ไหมโอ้โหถีบ ถีบไปล่ะ โอ้โหโคตรโหดเลยเถามึงเหยียนโอ้โหเธอนี่แบบสุดยอดจริงๆอะฉันเคยทำนายไว้นานแล้วว่าเธอจะมาที่นี่ใช่ด้วยสติปัญญาของคนปกติล้วนทำนายได้ว่าฉันจะมาที่นี่ยิ่งไปกว่านั้นยังมีผู้เฒ่าใกล้ตายบอกความลับอีกพวกคุณคงไม่ได้เข้ามาทางประตูที่ฉันเข้ามาแน่ๆแสดงว่าที่นี่มีเส้นทางอื่นอยู่จริงๆด้วยยอมแพ้ซะเถอะเธอนี้ออกไปไม่ได้หรอกที่นี่มีกลไกมากมายมีเพียงหมอผีที่รู้วิธีผ่านไปได้อ่าเดี๋ยวก็รู้ฉันมาถึงที่นี่ได้คุณยังคิดว่ากลไกจะทำอะไรฉันได้เหรอหมอยืนเซ่ออยู่ทำไมรีบไปจับเจ้าสาวกระดาษมาสิเธอ
啊，正常人的智商都能预言到我会来半死老头告密呢。不说呢，这里果然是有其他通道。我都能走到什么机关能挡住？
เธอที่ถืออยู่นั่นคือกระดิ่งอัปมงคลสินะนี่คือกระดิ่งที่นำพาหายนะมาเยือนได้ยินว่าเมื่อ สองพัน ปีก่อนเอาอีกแล้วบริษัทหกแขนของคุณน่ะไม่ได้มีมานานนับ สองพัน ปีสักหน่อยนี่ต่อให้เธอมีสิ่งนั้นก็ต้านทานพลังขององค์บริษัทไม่ได้หรอกนี่ไงเรามีค้อนอยู่ทุบเลยหมอผีเริ่มเอาเนี่ยท่องคาถาอะมา อ้าเธอแยกออกไหมว่าตัวเองเป็นใครกันแน่นักร้องสาวเจ้าสาวกระดาษหรือเถาเบิงเหยียนที่ถูกฝันร้ายตามรังควาน จำได้ไหมว่า ตัวเองหน้าตาเป็นยังไง จำได้อยู่แล้วสิ นี่ไง
什么破问题啊！
คำถามบ้าบออะไรเนี่ย
哲学家都答不上来吧？我做我自己就行了。
แม้แต่นักปรัชญาก็ตอบไม่ได้หรอกมั้งฉันเป็นตัวของฉันก็พอแล้วจะสนใจทำไมว่าชื่ออะไรหน้าตายังไงแล้วคุณรู้ไหมว่าตัวเองเป็นใครร่างทรงสวมหน้ากากหมอผีที่หลอกลวงชาวบ้านหรือลิ้นเอ่ยปากของบริษัทหกแขนที่อยากรับตำแหน่งไวๆจนเอาหมอผีคนก่อนไปทิ้งไว้ในวังใต้ดินน่ะ
你们长什么样呢？装神弄鬼的面具人，早点上位，前进地宫的六藏菩萨之口。
เป็นไง อะไรล่ะ คนธรรมดาอย่างพวกคุณก็เกิดมาแล้วก็ตายเหมือนแมลงนั่นแหละแต่ดิ้นรนให้ได้อะไรทำไมไม่ยอมรับโชคชะตาที่องค์โพธิสัตว์ประทานให้ล่ะโอ้โหอะไรอะอ๋อ เรียบร้อย ดูสิสุดท้ายแล้วพวกคุณก็ไม่มีอะไรเลยตัวเองเป็นคนลิขิตความหมายของชีวิตเพราะชีวิตนั้นแสนสั้นเราจึงต้องเดินตามทางของตัวเองคนมีการศึกษาแบบฉันไม่เหมือนหมอผีในหมู่บ้านบนเขาแบบคุณหรอกคุณฟังไม่รู้เรื่องหรือไงความจริงแล้วฉันก็เพิ่งเห็นมาจากในหนังสือเมื่อไม่กี่วันมาก่อนเองเลยหยิบมาพูดสักหน่อยนี่
所以才要走自己的路。不一样吗？你是不是听都听不懂啊？这六脏菩萨是个蜈蚣吧？
แล้วแขนเยอะขนาดนี้บริษัทหกแขน
没完没了的。
เป็นตะขาบเหรอกำจัดไม่จบไม่สิ้นสักที <laughs> ตะขาบโอ้โหนี่ อุ้ยมาแล้ว โอ้ไม่เป็นไรช่วยได้มากเลยเดี๋ยวที่เหลือฉันจัดการเองอ่าขอบคุณมากเดินตามทางของตัวเองพวกคุณไม่มีกำลังที่จะเดินตามทางของตัวเองด้วยซ้ำฉันจะอยู่เฉยเราให้อีกฝ่ายมาชักนำไม่ได้แล้วเขาก็กวนจิตใจของฉันฉันต้องหาทางต่อต้านจิตมารนี่
我自己做主。
ฉันจะไม่เดินตามเกมของคุณอีกแล้วจิตใจของฉันเป็นคนกำหนดเองเด็กหญิงช่างน่าสงสารนักพวกเขาต้องสังเวยชีวิตเพราะความงมงายของพวกคุณนี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาเลือกเลย
孩子因狂迷信而失去了生命，这不是他们自己的选择。不迷信，
พวกเขาเป็นเพียงเด็กซุกซนเด็กวัยนี้น่าจะได้เล่นซ่อนหาจับผีเสื้อไม่ใช่สังเวยเป็นวิญญาณสักหน่อยส่วนหมอผีเฒ่าอ๋อผู้เฒ่าออกมาพาดน่ะขวางฉันไม่ได้หรอก
应该在捉迷捉蝴蝶，而不是成为为虎最一个瘸他老根本挡不了我。
โคตรเก่งเลย แฮกแมป นี่แน่ เป็นไปไม่ได้ เธอควบคุมกระดิ่งนั้นได้อย่างไรคงเป็นเพราะฉันฉลาดมั้ง
也可能是把铃铛什么的当回事儿了。
หรืออาจเป็นเพราะพวกคุณมองกระดิ่งเป็นอย่างอื่นพวกคุณกังขาไม่เคารพโพธิสัตว์หกแขน
你可是问风格，岂不像不像啊？
เลยมีช่องโหว่ดูสิฉันเลียนแบบท่าทางหมอผีของพวกคุณได้เหมือนไหมอย่าลำพองใจนักเลย พลังขององค์โพธิสัตว์หกแขนน่ะนั้นไร้สิ้นสุดอะไรอีกล่ะโอ้โห ลำพังแค่เด็กสาวอย่างเธอจะเอาชนะพลังขององค์โพธิสัตว์ได้อย่างไรโถ่เอ้ยอีกแล้วเหรอนี่แต่ฉันไม่จำเป็นต้องเอาชนะใครนี่นาดูสิฉันฉวยโอกาสเดินมาถึงไหนแล้วหีบ
来呀，你看，已经趁机走到哪儿了？这老木箱还真是和你们的村子就腐朽啊！
ไม้เก่าๆที่ผุพังเหมือนหมู่บ้านพวกคุณน่ะ
我想干什么呀？
ทายซิว่าจะทำอะไร อย่านะคัมภีร์ไม่ได้เป็นสิ่งที่เธอจะแตะต้องได้อ่า ไม่ลองไม่รู้หยุดนะเธอคิดจะทำอะไรเนี่ย ถูก
都别发愣了，快
มัวนิ่งอยู่ทำไมรีบหยุดเธอสิไม่ทันหรอก
快停手！
หยุดอยู่ดิเดี๋ยวองค์บริษัทจะลงโทษพวกเรานะไม่สนหรอกเว้ย
天干物燥，
อากาศแห้งแล้งระวังไฟฟืน
小心火烛。
不
อ๋อคัมภีร์
不，圣书
คัมภีร์
一千多这样干了。
น่าจะมีคนทำแบบนี้ตั้งแต่เมื่อพันปีก่อนแล้วล่ะชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างพากันแตกตื่น
经书烧起来了！
ไฟไหม้คัมภีร์แล้ว
快灭火！
มีดับไฟแล้วเข้า
快灭火啊！
รีบดับไฟแล้วเข้า
快灭火！
这样就去，
แค่นี้ก็พังไม่เป็นท่าแล้วเหรอ
没人管我的话，那拜拜喽。
ถ้าไม่มีใครสนใจฉันแล้วงั้นลาละนะ แบบนี้ถือว่าเป็นการวางเพลิงไหมนะถ้าฉันแจ้งตำรวจคุณตำรวจจะจับฉันด้วยหรือเปล่าเนี่ย แล้วเถาเบิงเจียน ก็ได้หนีออกจากหมู่บ้าน จางหลินไป
山
เธอได้ หนีหลุดออกมาเพราะความกล้าหาญของเธอ เธอได้เช็คโทรศัพท์ปรากฏว่า มีคนโทรหาเธอและส่งข้อความมามากมาย เรื่องราวในอดีตก็คือเรื่องราวในอดีต ส่วนปัจจุบันก็ต้องดำเนินต่อไป
心相印内，一生一世不分离。
เอาเลยครับก็ จบไปกับซีรีส์ วิวาห์ใบสั่งตายใน ภาคที่สองแล้วนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยเด้อ และคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้กูตลาไปก่อน Goodbye ครับ